มาเพื่อนเกมนี้ใครจะเล่นผ่าน เราต้องเดินไป อย่าให้ตัวแดงนี่มันโดนนะ ไปเรื่อยๆเดินไปได้อยู่ เดินเดินเดิน ตาย เอามาอีกรอบเอามาอีกรอบรอบ เอาแล้ว เอ้ย เอาดิ มันจะรอดไหมเนี่ย เอาดิเอาดิจับมันได้แน่ เฮ้ยเริ่มใกล้ขึ้นไปเริ่มอันตรายแล้ว เอาดิเอาดิได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เกือบถึงแล้ว ได้อยู่ได้อยู่เกือบถึงแล้ว ได้อยู่เอ้ย มีใครทำได้บ้าง มีรถอยู่สองคันทำไงก็ได้ไม่ให้มันชนกันใช่ไหม เอาไป เอาไปที่คันเนี้ยโอ้ไม่ทันกดแล้วไม่ยอมเอาใหม่เอาใหม่ไป กดแล้วไม่ยอมไป โอ้โหจะ ตามกันเลย อ๋อ โอ้ย ดู ตู กูจะรอดเลย ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก ไอ้โดนทุบ โอ้ยเอาขออีกรอบหนึ่ง ตอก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  เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว รู้แล้วเดินเดิน ตอก ตู อุ้ยเอ้ย เอ้ยมันจำได้ไงวะเอาไว้ไหม ตอก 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 ตอกตอกเอา เฮ้ยมันเป็นสีเหลืองมันไม่ได้มันต้องเป็นสีฟ้าเลยอย่างนี้ได้ ต้องเป็นสี เดิน โต โอ้ย ตู้ เอามีตามประตู อ๋อตรงนี้มีประตูแล้ว ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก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  ตุ๊กโอ้ย ตุ๊ เอา โทนเสียงต้องไม่ ตู้ โอ้ย ตุ๊ก ตุ๊ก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  ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก เร็วเร็ววิ่งไปเร็ว จะรอดไหมเนี่ยโอ้ย ยังไม่ได้พูดเลย เอามาไม่มีใครเล่นเกมนี้ได้ผ่านง่ายๆหรอก ตุ๊ก ตุ๊ก โอ้ยกลางหลังโอ้ย ไม่มีใครได้มาหรอก ตุ๊ก โอ้เร็วเร็วเร็วจะถึงไหม อุ้ย ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก โอ้ยก็ถึงอยู่แล้วอ่ะโอ้ยโดนทุบอีกแล้ว เกือบถึงแล้วอ่ะ ตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก เฮ้ยตุ๊กโอ้โดนแล้วดิ อุ้ยมันต้องเหยียบ ตุ๊ก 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 โอ้ เอ้ยไม่ได้เลยอ่ะไม่ผ่านอ่ะไม่ใครเล่นผ่านวะ ตุ๊ก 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 ตุ๊กเอ้า ตุ๊ก ตุ๊ก โอ้ยเลย โอ้โอ้ โอ้ รอบสุดท้ายละ ตู้ อู้ไปโดนอะไรวะ ไม่ผ่านนะนี่ไงก็ไม่ผ่านวะ
มาช่วยปลาตัวนี้ให้ถึงแสงอาทิตย์หน่อยทุกคน ไปครับ เฮ้ย ไป ปลาน้ำลึก ได้เห็นเดือนเห็นตะวันกับเขาละ ไปครับ โอ้ยโอ้ยมีใครได้ไวกว่านี้หรือเปล่า
ตอนนี้เราจะต้องเอา น้ำแข็งออกเพื่อจะเอาไฟไปให้เจ้าหนูน้อยเจอรี่นะ เจ้าหนูน้อยเจอรี่ หนาวมากแล้วตอนนี้เราต้องเอาไฟไปให้ได้ เอาไฟไปก่อนเอาไฟ เฮ้ยเอาไฟไปให้ได้เอาไฟไปให้ได้ โอ้ มีใครทำได้เร็วกว่านี้หรือเปล่าเอาไฟไปให้หนูได้แล้ว <laughs> เอาขออีกรอบ ตรงกลางไม่ได้เลย อ้อมไป <laughs> ไม่
คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะใจเย็นๆนะคะ ลูกค้าเชิญมากินข้างหลังก่อนนะคะพอดีมันลื่นนะคะ ลูกค้ารอสักครู่นะคะปัดไม่ไปเนี่ยมันเป็นอะไรลูกค้าเชิญนั่งโต๊ะข้างหลังได้เลยค่ะ ลูกค้าบอกแค่มึงเสิร์ฟให้ตรงนะมันไม่ได้หรอวะเนี่ยมันปัดยากอะไปกินที่พื้นเลย ลูกค้าค่ะอย่ากรุณาอย่าว่าดิฉันนะคะลูกค้ากินข้างนอกจานได้นะคะมันอีกนิดเดียวมึงก็ไม่ให้กูเนาะเฮ้ยแต่ดิฉันเห็นจานอะไรแวบๆตรงนี้ลูกค้ามานั่งกินโต๊ะนี้ก่อน ได้เฉย อ๋อโอเคมานั่งกินโต๊ะแหละต่อไปเอ้าเป็นอะไรปัดไม่ได้อีกแล้ว เนี่ยมันชอบปัดยากอ่ะนี่ ลูกค้าคะไปกินใต้โต๊ะก่อน <laughs> เฮ้ยกูท้อว่ะ โอเค มาตั้งใจแล้วตั้งใจเอ้ย ลูกค้าได้กินแล้วนะคะยินดีด้วยที่มึงทนอยู่กับกูตั้งนาน
โอ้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 วิ นี่แน่
เมื่อก่อนปีเป็นหัวหน้าโฟแมนคุมลูกน้องทำตึก88ชั้นที่ตู้เยมันจ่ายตะปูทิพนิ้วเพนเลยตอกสองปักปัก
ปัก
หายเลย
ปักปัก
นี่ช่องนิ้วเดี๋ยวตั้มไม่เล่แม่เอ้ยแกนี่แดกๆมา
ปัก ปักปัก โอ้ย ต่อไม่ได้ ไม่ดูกัน ปัก ปักปัก
นาย
ปัก ปัก
จะไปแดงกันที่
มือโป
เนี่ยโว้ยดิ
ปักปัก ก็เคยหัก ไม่ไหวไม่ไหว
เอาไหมเอาไหมไม่ปีไม่ได้เป็นโฟร์แม่นมาได้ปีไอ้น้องเออปกติปีใจก่อนก่อนเบอร์
ไม่ใช่ง่ายเนี่ย ปัก ปัก
ก่อนนี่มันแหลกเกิน
ปักปักปักเฮ้ย ทุบมือ
เปลือ เอ้ยเหล็กเดียวก็ว่อมเฉยๆเอ้ยรอบเนี้ย
เฮ้ยมือแดง ไอ้เหี้ยคนจับเต็มมือแล้ว
จม
โอ้
โดไปเลยอู้วัด
ย โอ้
น้อยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปทุบคอมันเลย